พี่อั๋น ใจขายของหมดอีกแล้วใจเก่งหรือเปล่า
เก่งที่สุดเลยใจ
ถ้างั้น ใจขอรางวัลหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของใจเลย
งั้นคืนนี้ไปทานข้าวกันนะ
ไปสิคะ
พี่มีอะไรจะบอก
คนที่สอนให้ผมรู้จักดนตรีก็คือ จุ๊บแจง
พี่อั๋น ทำไมวันนี้ดูเงียบๆล่ะคะ มีอะไรจะบอกใจหรือเปล่า ใจรอฟังอยู่นะ
ใช่
คะ
เราเลิกกันเถอะ
โทษนะคะ ขอไอศครีมแมคคาเดเมีย2ที่ค่ะ
นี่ผมเพิ่งบอกเลิกคุณไปนะ
ทานไอศครีมก่อนนะคะแล้วค่อยเลิกกัน
คุณไม่อยากรู้หรอว่าทำไมอ่ะ
ไม่อยากรู้ค่ะ ไม่ว่าจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผล การที่ผู้ชายบอกเลิก ก็แปลว่าจบ ถูกไหมคะ แล้วถ้าใจยื้อพี่อั๋นไว้ พี่อั๋นจะไปไหมล่ะ ไม่เห็นต้องเจ็บปวด ไม่เห็นต้องเศร้า ถึงจุดหนึ่งความรักก็ต้องจบลง มันเป็นเรื่องปกติ ฉันเองก็ไม่ได้ชอบแต่แรกอยู่แล้ว ความจริงฉันมีคำถามอยากจะถามเขาอีกหลายเรื่อง แต่ก็ไม่ได้ถามออกไป เพราะถึงยังไง เหตุผลที่ทำให้เลิกกันก็มีแค่ข้อเดียว ความรักมันจบลงแล้ว